สวัสดีครับ ผมก้องครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ก็ขอสวัสดีปีใหม่ ทุกๆท่านที่รับชมผมในคลิปนี้นะครับ ก็วันนี้คือเป็นวันที่สามมกราแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา หกโมงสิบแปดนาทีนะครับ ก็ คลิปเนี้ยผมจะมาวิ่งส่งผล เป็นออนไลน์ของบางแสน ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ เป็นวัน deadline เลย ตั้งแต่ จบงานบางแสนเนี่ยผมก็ไม่ได้วิ่งเลยเพราะว่าเป็นสัปดาห์ท้ายของการทำงานก็เคลียร์งานหลายๆอย่างก็ยุ่ง แล้วก็พอหยุดยาวเนี่ยก็ไปเที่ยวเชียงใหม่ ไปแพร่เชียงใหม่ลำพูนนะครับ ก็ยังไงนะครับ ถ้าชอบช่องวิ่งแล้วก็ฝากติดตามช่องกอมเจอร์นี่ด้วยนะครับ เป็นช่องที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับ ก็ ดูวิ่งแต่ละก็ดูเที่ยวไปด้วยเลยก็ได้นะครับ ได้สองแบบเลยนะครับ โอเค ก็ ต้องบอกว่าห่างหายจากการวิ่งไปเกือบสองอาทิตย์นะครับ ก็ สองอาทิตย์แล้วก็ไม่ได้วิ่งเลย แล้วก็ต้องมาวิ่งยี่สิบเอ็ดกิโลเนี่ยก็ จะ มาลองดูครับว่าจะวิ่งได้หรือเปล่า มันก็วิ่งได้แหละ แต่ว่า pace pace ที่จะใช้แข่งอย่าง pace สี่สามศูนย์ไม่แน่ใจก็จะลองวิ่งไปเรื่อยๆดูก่อนนะครับว่ามันจะโอเคได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็ อากาศก็เย็นกำลังดีนะ แล้วตอนที่อยู่เชียงใหม่เนี่ยอากาศโอ้โหพอเช้าตื่นมาประมาณยี่สิบ สิบหกอะไรเงี้ย ตอนนี้น่าจะยี่สิบกว่าๆเลย ดีกับการวิ่งนะครับ ไม่รอช้าไปวิ่งดีกว่า เดี๋ยวอากาศร้อนมันจะ วิ่งไม่ดีครับ ตื่นสายด้วยครับวันนี้ไป ตอนนี้ก็ เช้าแล้วนะครับ พระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้ว ต้องบอกว่า ไม่ได้วิ่งสิบสี่วันเนี่ย มีผลจริงครับ ระบบหายใจมีผลจริง รู้สึกว่าตอนนี้เหนื่อยมาก แต่ดีนะ อากาศเย็นช่วยไว้ ถ้าร้อนนี่ แย่เหมือนกันครับ ก็เดี๋ยวจะ พูดไปเลยอัปเดตทุกๆห้าโลแล้วกันนะครับ โอเค ห้ากิโลแล้วครับ เหนื่อยจังวะ ส่งผลห้ากิโลได้ไหมเนี่ย เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ห้ากิโลแรกนะครับ ก็วิ่งประคอง ห้าต้นๆไปเรื่อยนะครับ ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งศูนย์ ห้าหนึ่งห้าประมาณนี้ครับ เหนื่อยกัน แต่เฟสสี่ไม่ได้เลยอ่ะ ฮ่า ฮ่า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 แต่เช้าอากาศเย็นดีนะครับตอนนี้ วิ่งไปเรื่อยๆครับ เอาที่สภาพร่างกายตัวเองไหวนะครับ ก็ไม่อยากจะฝืนมากนะ สิบกิโลครึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็ผ่านไปครึ่งทางแล้วนะครับ สิบกิโลครึ่ง ระบบหายใจตอนนี้ เริ่มดีขึ้นนะครับ แต่ว่า ความเมื่อยล้าของกล้ามเนื้อเริ่มมาแล้ว <laughs> สองอาทิตย์เดียวเองมีผลจริงครับ ช่วงนี้ก็ โควิดกลับมาระบาดอีกรอบหนึ่งนะครับ ยังไงก็ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ ไม่งั้นจะเหนื่อยอย่างนี้ครับ <laughs> มีให้ไม่อยู่ ห้ากิโลไปแล้วนะครับ ต้องบอกว่าช่วงสองกิโลหลังเนี่ย เริ่มจะหมดครับ ตอนนี้ก็ประคองเพจเป็นห้าสามห้าสี่ไปเลยครับ ไม่ได้สองวิ่งสองอาทิตย์ รู้ตัวเลยแบบ อ่อนจริงอ่ะไม่ ทั้งเหนื่อยทั้งเมื่อย ยังไงก็พยายาม ลุ้น sub two ครับไป sub two ก็ยังดี เดี๋ยวส่งวง เดี๋ยวส่งผลอยู่แล้ว ขี้เหร่แล้วเวลาปีหน้าครับ ตัวอาจจะไม่ได้อยู่กับ บล็อกเอเหมือนเดิมครับ ก็ ย้ำหน่อย ยืนกองเคารพธงชาติครับ สิบเจ็ดกิโลหกร้อยเมตรครับตอนนี้ กิโลสุดท้ายแล้วนะครับ ใกล้แล้วใกล้แล้ว เหนื่อยเหนื่อยมาก ใกล้แล้วอีกห้าสิบเมตรสุดท้าย จบแล้วครับ ยี่สิบเอ็ดกิโลสองร้อยสิบเมตรหนึ่งชั่วโมง ห้าสิบหกนาที สรุปผลนะครับก็หนึ่งชั่วโมงห้าสิบหก สามสิบวิยี่สิบเอ็ดกิโลยี่สิบเอ็ด สองร้อยสิบเมตรนะครับก็เพจห้าจุดสองเก้า จบสักทีจบเรียบร้อย โอ้ เหนื่อยเหนื่อยอะไรเยี่ยงนี้ ไอตอนที่วิ่งประจำอะ ซ้อมสามสิบโลยังไม่เหนื่อยเท่าวิ่งยี่สิบเอ็ดโลเลยโหสองอาทิตย์ สองอาทิตย์มีผลจริงครับ คือสองอาทิตย์อะไม่ได้วิ่งเลย สองอาทิตย์กว่าๆเลยซ้ำเพราะว่า ก่อนบางแสนก็พักไปประมาณสามวัน แล้วก็หลังจากบางแสนนี่ก็ไม่ได้วิ่งเลย ไม่ได้วิ่งเลยแล้วก็โผล่มาก็ ยี่สิบเอ็ดกิโลเลยก็เพสห้ากว่าๆก็ แรกๆก็เหนื่อยแล้วสักพักหนึ่งก็เริ่มปรับตัวได้แต่พอหลังกิโลที่ยี่สิบห้าเนี่ยโหเริ่มแบบ เริ่มหมด เริ่มหมดแล้วก็กิโลหลังสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบพอครบหนึ่งโลผมหยุดเดินเลยนะเดินสิบวิแล้ววิ่งต่อคือแบบ มันเหมือนกับว่า ระบบหายใจมันมันเหนื่อยไง มันหายใจทันไม่หายใจทันแต่มันรู้สึกว่าเหนื่อยๆ มันเหมือนจะฝืนเกินไปก็เลยพักดีกว่าแล้วก็กล้ามเนื้อมันเริ่มตึงๆด้วยนะ ก็เสร็จแล้วครับกับภารกิจส่งผลวิ่ง บางแสน ยี่สิบเอ็ด ของปี สองพันยี่สิบ นะครับ เวลาไม่ได้สวยหรูครับ เวลาก็ <laughs> พอใช้ได้นะ พอใช้ได้ก็ ยังได้สักทูแหละแต่ว่า ไอ้วิ่งเพสสามไอ้สี่สามศูนย์นะมันกดไม่ลงจริง มัน มันวิ่งมากดไม่ลงอ่ะ คืออยากกดตอนแรกๆเหมือนอยากกดมันเหนื่อยมันฝืนนะกลัววิ่งไม่จบไงก็เลยขอขอมาดีกว่า ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ จบภารกิจไปสมบูรณ์ แล้วก็ช่วงนี้ พอโควิดระบาดงานวิ่งก็เริ่มเริ่มเลื่อนแล้ว ฟูลแรก ที่จอมบึง ต้องบอกว่าซ้อมน้อยมาก แต่ก็มีข่าวว่า virtual run เนี่ย ผมก็รู้สึกว่าไม่ไม่โอเคนะแต่ละหลายคนก็เริ่มแบบนักวิ่งหลายคนก็เริ่มไม่โอเคอะแต่ว่าก็รอว่ามีการประชุมใหม่ผมว่าหาที่เลื่อนดีกว่าครับ งานใหญ่แบบนี้คนเสียตังค์ซื้อเป็นงานวิ่ง ประวัติศาสตร์ของเมืองไทยอะไรเงี้ยอย่าเลย เลื่อนดีกว่า เลื่อนให้ผมมีเวลาซ้อมหน่อย <laughs> ไม่งั้น ฟูลแรกปั๊บโปอาจจะไม่รอด อ๋อหลังจากนี้ก็จะกลับมาซ้อมปกติแล้วครับ ก็จะเป็นการทุ่มไปในส่วนของการวิ่ง full มากกว่าก็จะเก็บระยะไปก็อาทิตย์หนึ่งจะพยายามซ้อม full ให้ได้สามสิบโลไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ โอเค ก็ยังไงนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เราเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ